สวัสดีครับ วันนี้พามาเปลี่ยนบรรยากาศครับ เปิดฤดูกาลหว่านแหครั้งแรกของปีนะครับ ที่จริงยังไม่ถึงฤดูกาลครับ ครับดักด่างเสร็จแล้วครับ พรานสามสี่คนครับวันนี้แหสองผืนนะครับ ดูว่าจะมานไหมนะครับ เลยลงไปแล้วครับ เราดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับ หาที่ตั้งกล้องก่อนครับ
ខ្ញុំ
ตรงนี้ได้แล้วครับแต้มหนึ่งครับ
ជុកលុយមកត្រេះគ្រឿងជុកជុក ยัง หมดอ้วนมาฮะ
ดำไปแล้วครับ ตัวอะไรล่ะปรากฏนะครับปรากฏ สวยๆเลยครับ
อ๋อปะนุ ตัวมันก็ได้ปั้นนะบัด ไปรึกเจ้า
ครับ ปรากฏแต้มแรกครับ
เออพ่อเลย
ไก่ก้อมันหอยจบเลย ไก่ก้อห้าให้มันหอย มันจะโดนแล้วนะครับ ผมขึ้นมาพักนะครับ ยังไม่ลง
จุ่มงานตีปะตึก
ปรากฏเหมือนเดิมครับ ตัวสวยเลยครับ โชว์หน่อยครับ ปรากฏตัวสวยเลยครับ
เคยมุ้ย
เออนี่หุยอ่ะ นู่ตรานู่นู่ตรา ជ្រុះ
กระ กดสองตัวตัวสวยเลยครับ
យ៉ាត្រេ ទៅប៉ះ ត្រេចុះ អបៀទៅពី ហើយ
ที่ตั้งกล้องไม่ค่อยมีครับแดดร้อนจ้าเลยครับ
นี่เสียงเจ็ด
ปลากดมาอีกตัวครับ
นี่
ครับติดแหมาอีกตัวครับ กดไซส์สวยๆเลยครับ
สาวลอยสาวลอยได้เลย
ครับปลากด สวยๆครับแหนี้สามแต้มเลยครับ
แต้มละ
ลุ้นอีกแหนู่นนะครับ ครับ
ตกหน้า
ลุ้นแหอีก เฮ้ยมาตัวง่ายตัวเองด้วยนะ ไม่ตัวง่ายตัวเองด้วยนะ อะไรเราขึ้นจอเลย ครับตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ ได้ประมาณห้าหกแต้มครับ ปลากดสามปลาช่อนสามครับถ่ายต่อเนื่องมาเลยครับอากาศร้อนมากครับ ร้อนจนเครื่องเตือนนะครับ เราจะมาให้ดู ตอนรวมก่อนกลับบ้านเลยแล้วกันครับ นี่ครับปลาซิวขึ้นเยอะมากเลยครับอากาศร้อนครับ ไม่มีที่ตั้งกล้องเลยครับ โอเคครับ กดไซส์สวยๆนะครับ นะครับดูผลงานตัวนี้นะครับ
โอ้แต่เพียงนั้น
ประมาณสี่ห้าชั่วโมงครับ น้ำค่อนข้างเยอะครับ คนน้อยแหสองผืนนะครับ ครับผลงานวันนี้ครับ สวยๆครับปรากฏ เจ็ดแปดตัวครับ
ว่าเปิ้นที่กลางเนาะ
ปลาช่อนห้าตัวครับ
จับตะพ่อเบิด
นี่อีกตัวหนึ่งครับไหน นะครับปลาช่อนไซส์นี้ครับ กดสวยๆเลยครับ โอเคครับพอได้ครับ ได้แล้วครับ